ใน EP นี้นะครับผมจะมาชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับว่าถ้าเรามีจอโค้งเนี่ยแล้วเราต้องใช้ไฟ LED Light Bar ที่เหมาะสำหรับจอโค้งไหมนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันครับก่อนอื่นต้องเล่าก่อนเลยนะครับว่าจอโค้งในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีหลากหลายความโค้งนะครับมีความโค้งที่มีต่างกันนะครับแล้วก็ไฟ LED Light Bar ในปัจจุบันเนี่ยตอบโจทย์สำหรับจอโค้งแล้วก็จอตรงด้วยนะครับแล้วถามว่าเราจะต้องใช้แบบไหนล่ะเราจำเป็นที่จะต้องใช้แบบจอโค้งเลยไหมนะครับหรือว่าเราสามารถใช้แบบจอตรงได้ปกติเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะพามาคุยกันทีละข้อเลยครับปัญหาแรกนะครับก็คือว่าการที่เราจะใช้จอโค้งนะครับแล้วใช้ไฟที่เป็น LED Light Bar แบบจอตรงเนี่ยก็จะมีปัญหาได้อย่างหนึ่งครับถ้าจอของใครเนี่ยนะครับมีความโค้งที่ค่อนข้างเยอะนะครับ LED Light Bar ตัวนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกผลิตมาเพื่อจอโค้งนะครับมันก็จะมีปัญหาที่ตามมาหลากหลายอย่างเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องของไฟนะครับที่จะไม่สามารถฉายออกมาได้เต็มประสิทธิภาพของหลอดครับก็คือพอเราวางลงไปเนี่ยนะครับจุดที่จอมันโค้งใช่ไหมครับมันจะทำให้ตัวจอที่โค้งเนี่ยนะครับไปบังไฟตรงนั้นได้นะครับก็เรียกว่าเราไม่สามารถใช้งานไฟได้อย่างเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับแล้วการที่เราใช้ไฟตรงนะครับพอส่องลงมามันโดนปิดเนี่ยจะทำให้มาส่องที่จอของเรานะครับแล้วก็เป็นแสง reflect ที่สะท้อนออกมาเข้าตาเราได้นะครับวันนี้ก็เรียกว่าให้ประสบการณ์ในการใช้งานที่อาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เลยนะครับแล้วก็อาจจะมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือถ้าไฟ LED Light Bar ที่ทำมาเพื่อจอตรงเนี่ยนะครับเขาจะมีความสูงที่ไม่ได้เยอะมากครับเพราะว่าพอเป็นจอตรงใช่ไหมครับเขาก็ไม่ต้องการเรื่องของความห่างตัวไฟกับตัวจอมากสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่พอเป็นจอโค้งเนี่ยตัวไฟนะครับเขาจะต้องทำให้มีความห่างออกมาจากตัวจออีกนะครับเพื่อให้ไม่บังตัวจอนะครับหนึ่งแล้วก็ทำให้ไม่ reflect กับเจ้าตัวจอของเราอีกด้วยนั่นเองนะครับต่อมาข้อที่2นะครับถ้าเราจะแก้ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องแก้ยังไงนะครับอย่างแรกครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูก่อนนะครับว่าจอของเราเนี่ยนะครับมีความโค้งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งความโค้งตรงนี้นะครับสำคัญต่อการเลือกซื้อไฟ LED Light Bar ที่เหมาะสำหรับจอโค้งมากๆนะครับเพราะว่าจอโค้งในปัจจุบันนะครับก็มี 1000R นะครับ 1800R นะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะมีเรื่องของความโค้งที่มีความโค้งมากโค้งน้อยแตกต่างกันนะครับถ้าคนที่ใช้ที่ 1000R เนี่ยนะครับจะมีความรู้สึกว่าการใช้ LED Light Bar ที่สำหรับจอตรงเนี่ยอันนี้คือติดปัญหาแน่นอนนะครับไม่สามารถใช้งานได้เนาะแต่ถ้า 1800R เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะผมจะมาแนะนำว่าถ้าเราใช้เหมาะกับตัวจอโค้งจริงๆนะครับเราจะได้ประสิทธิภาพในการใช้งานไฟ LED Light Bar ที่เต็ม 100% แล้วก็ให้ประสบการณ์ในการใช้งานที่ดีจริงๆครับต่อมาครับเรามาดูไฟที่เหมาะสำหรับจอที่มีความโค้งสูงๆนะครับพวก 1800R ตัวนี้นะครับจะมีความโค้งจอที่เยอะมากๆเนาะไฟ LED Light Bar ที่เหมาะกับ 1800R เนี่ยนะครับเขาก็จะดีไซน์มาให้มีความโค้งที่เท่ากับเจ้าตัวจอโค้งของเราเลยนะครับทีนี้เนี่ยเราจะได้องศาไฟที่พอดีกับจอของเรานะครับเรียกว่าพอเราเปิดไปปุ๊บนะครับมันก็จะส่องแสงลงมาตาม curve จอของเราด้วยนะครับแล้วก็ไม่บังจอของเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแสงไม่เข้าไปสะท้อนหน้าจอของเราอีกด้วยนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับซึ่งผมอยากให้ทุกคนลองไปดูนะครับว่าจอของเราเนี่ยมีความโค้งที่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นจอที่โค้งเยอะเนี่ยนะครับก็อยากให้ซื้อ LED Light Bar ที่มันเหมาะไปเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าซื้อมาไม่เหมาะเนี่ยผมว่าใช้งานไม่ได้แล้วก็เสียของเสียตังค์ฟรีด้วยนะครับต้องไปซื้อใหม่ที่มันพอดีนะครับต่อมาครับมาดูเจ้าตัวเป็น LED Light Bar แบบตรงนะครับที่เหมาะสำหรับจอโค้งที่มีความโค้งน้อยนะครับถ้าเป็นจอที่มีความโค้ง น้อยๆนะครับเราก็สามารถใช้ LED Light Bar ที่เหมาะสำหรับจอตรงได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีเรื่องของการเสริมหรือว่าต้องไปดูนะครับว่าเจ้าตัวไฟตัวนั้นนะครับมีความห่างจากตัวยึดออกมาสักเท่าไหร่นะครับถ้ามันมีความห่างจากตัวจอของเรานะครับออกมาเยอะพอสมควรเนี่ยก็เรียกว่าสามารถใช้งานกับจอโค้งที่มีความโค้งน้อยได้นะครับทำให้เราใช้ได้หลากหลายจอนะครับการที่เราใช้ไฟที่เหมาะกับจอตรงนะครับถ้าบางคนมีความรู้สึกว่ามันสวยงามกว่านะครับหรือว่ามันมีฟีเจอร์อะไรที่มันไม่สามารถทำได้ในตัว LED Light Bar สำหรับจอโค้งเนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่มีจอโค้งน้อยนั่นเองครับสุดท้ายนะครับที่อยากจะชวนทุกคนคุยนะครับ LED Light Bar ที่เหมาะสำหรับจอตรงหรือว่าจอโค้งเนี่ยอันไหนให้ประสิทธิภาพแสงได้มากกว่ากันนะครับ LED Light Bar แบบตรงเนี่ยนะครับให้แสงที่ได้กว้างกว่าพอสมควรนะครับมากกว่า LED Light Bar ที่ทำมาเพื่อจอโค้งนะครับด้วยหลักการของมันนะครับก็คือถ้ามันตรงเนี่ยมันจะสามารถฉายได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับมันจะมีความกว้างแบบนี้เลยนะครับใช้กับโต๊ะที่มีความกว้างของเราเนี่ยได้เยอะมากกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ทำมาเพื่อจอโค้งเนี่ยนะครับมันก็จะมีความโค้งพอสมควรนะมันก็จะไม่ได้มีความกว้างที่มากเป็นสี่เหลี่ยมแบบ LED Light Bar แบบตรงนะครับพอเป็นจอโค้งเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของความแคบขององศาในการฉายเนี่ยที่น้อยลงมาสักนิดนึงนะครับแต่ว่าใช้จอโค้งแล้วยังไงผมก็คิดว่าไปใช้ LED Light Bar ที่เหมาะกับจอโค้งจะดีกว่านะครับถึงว่ามันจะไม่ได้กว้างแบบจอตรงนะแต่ว่ามันก็สวยงามเรื่องของการใช้งานในระยะยาวมากกว่านะส่วนใครนะครับที่ใช้จอตรงเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่า LED Light Bar ที่เหมาะกับจอตรงเนี่ยก็จะมีทางเลือกหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบมี ambient light นะครับสามารถปรับไฟได้หลากหลายอย่างนะครับมีฟีเจอร์มากมายหลากหลายแบบเลยนะครับแล้วก็มีไซส์ที่ให้เลือกเยอะกว่าพอสมควรเลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูกันได้นะครับว่าเราเนี่ยเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับถ้าคนที่มีโต๊ะกว้างเนี่ย LED Light Bar แบบตรงที่มีความใหญ่พอสมควรเนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์ของเราหรือเปล่านะครับหรือว่าใครมีโต๊ะเล็กๆนะครับลองใช้เป็น LED Light Bar แบบโค้งๆมาใช้กับจอตรงได้ไหมผมคิดว่าใช้งานได้นะอยู่ที่ความชอบความต้องการของเราได้เลยอย่างแรกนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองยึดกับจอดูก่อนนะครับว่าถ้าใช้จอตรงนะครับลองใช้ไฟตรงดูก่อนนะครับใช้จอโค้งลองใช้ไฟแบบโค้งดูก่อนนะครับถ้าเราอยากจะ advance ปรับแต่งอะไรส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าทำได้ในภายหลังเป็นการแนะนำจากผมเองนะครับที่ใช้ LED Light Bar แบบตรงมานะครับซึ่งผมก็เคยเห็น LED Light Bar แบบโค้งๆอยู่พอสมควรเหมือนกันนะแต่ว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบใช้จอโค้งเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการใช้งานไฟแบบจอโค้งสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่ามันมี LED Light Bar แบบจอโค้งอยู่นะสำหรับคนที่มีpain point ในการใช้งาน LED Light Bar แบบตรงกับจอโค้งอยู่นั่นเองนะครับส่วนใครนะครับที่มีคำแนะนำอะไรนะครับหรือว่าอยากจะมาป้ายยา LED Light Bar เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยในล่างได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าบ๊ายบายครับ